คนเคยสงสัยไหมว่า ถ้าบอกว่ามีเด็กคนหนึ่ง ที่เกิดมาไม่ได้มีพ่อ แต่กลับกลายเป็นเทพเจ้า ที่คนทั่วโลกเคารพบูชามากที่สุด เด็กคนนี้เกิดจากดินเหนียวธรรมดาธรรมดา แต่ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยการทดสอบที่โหดร้าย จนในที่สุด เขาต้องสูญเสียหัวของตัวเองไป แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการกลายเป็นเทพเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีหัวช้าง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลฮินดู วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวอันน่าทึ่งของพระพิฆเนศหรือที่เรียกกันว่า Ganesha เทพเจ้าผู้กำจัดอุปสรรค เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการเล่าเรื่องแบบร่วมสมัย อาจมีการเสริมแต่งเพิ่มเพื่อสื่อสารเข้าใจมากขึ้น หากมีข้อสงสัยหรือข้อคิดเห็นใด ๆ ยินดีแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
ใครที่เคยไปเที่ยวภูเขาสูงสูง คงจะรู้สึกถึงความเงียบงัน ที่แตกต่างจากเสียงอึกกระทึกครึกโครมในเมือง เหมือนกับว่าเวลาเดินช้าลง อากาศบางเบา และทุกสิ่งทุกอย่างดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้น บนยอดเขาไกรลาสที่ใครๆเรียกว่าบ้านของเทพเจ้า มีบรรยากาศแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นสถานที่ที่พระศิวะ เทพเจ้าผู้ทรงพลังแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ ทรงเลือกเป็นที่ประทับ พระศิวะ ก็เป็นเทพเจ้าที่ค่อนข้างพิเศษในโลกของเทพเจ้าฮินดู เพราะท่านไม่ค่อยชอบความวุ่นวายหรือการเข้าสังคม ท่านมักจะนั่งสมาธิอยู่คนเดียวนานๆ บางครั้งหลายร้อยปี หลายพันปี ไม่ได้ลืมตาเลย แต่แล้วชีวิตของท่านก็เปลี่ยนไป เมื่อได้พบกับพระปารวตี เทพธิดาผู้งดงามที่เป็นรูปธรรมของพลังแม่ธรรมชาติ พระปารวตีนั้นตรงกันข้ามกับพระศิวะ ท่านชอบความอบอุ่น ชอบการดูแลเอาใจใส่ ชอบเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน เหมือนกับแม่บ้านที่อยากให้บ้านมีชีวิตชีวา เมื่อทั้งคู่แต่งงานกัน ก็กลายเป็นคู่สมรสที่ลงตัวแปลกหน่อย คนหนึ่งเงียบขรึม อีกคนหนึ่งสดใส คนหนึ่งชอบอยู่คนเดียว อีกคนหนึ่งอยากมีครอบครัวใหญ่ แต่ยังมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พระปารวตีรู้สึกเหงา นั่นคือ ภูเขาไกรลาสนี้เงียบเกินไป ไม่มีเสียงเด็กๆวิ่งเล่น ไม่มีเสียงหัวเราะใส ไม่มีความอบอุ่นของครอบครัว ท่านมองดูเทพเจ้าองค์อื่นๆที่มีลูกหลาน มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วใจก็คิดคิดว่า ทำไมเราถึงไม่มีลูกสักคนเรา
คุณเคยอยากได้อะไรจนถึงขั้นที่ว่า ถ้าไม่ได้ อาจจะอยากหายไปเลยไหม พระปารวตีรู้สึกแบบนั้นพอดี ความอยากมีลูกของท่านไม่ใช่แค่อยากเล่นเล่น แต่เป็นความปรารถนาที่ลึกซึ้ง เหมือนกับสายน้ำที่อยากมีที่ให้ไหลเวียน เหมือนกับแผ่นดินที่อยากมีต้นไม้เติบโตอยู่เหนือผิวดิน ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ท่านจะเดินไปที่สระน้ำใสๆใกล้ๆวิหาร เพื่อชำระล้างกาย มันเป็นพิธีกรรมประจำวันที่สำคัญสำหรับเทพธิดา และในวันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเตรียมตัวอาบน้ำ ท่านก็มองเห็นดินเหนียวที่เก็บไว้สำหรับทำพิธีกรรม ดินเหนียวนั้นมีสีทองอ่อนๆ ละเอียด นุ่มนวล แล้วอยู่ดีๆ ความคิดที่แปลกประหลาดก็เข้ามาในใจ ถ้าเราปั้นเด็กคนหนึ่งแล้วขอให้เทพเจ้าให้ชีวิตเขาจะเป็นไงนะ มันไม่ใช่ความคิดที่บ้าบิ่น เพราะในโลกของเทพเจ้า สิ่งที่คนธรรมดาเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ กลับเป็นเรื่องธรรมดา พระปารวตีเริ่มต้นด้วยการตักดินเหนียวมาก้อนหนึ่ง ผสมกับน้ำมันหอมที่ทำจากดอกไม้หลากสี แล้วค่อยๆปั้น ปั้นหัว ปั้นตัว ปั้นแขน ปั้นขา แต่นี่ไม่ใช่การปั้นดินธรรมดาที่เด็กๆเล่นกัน มือของเทพธิดาแต่ละสัมผัสเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนา และพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านปลายนิ้วมือ เมื่อปั้นเสร็จ ท่านก็เห็นหุ่นดินของเด็กชายคนหนึ่ง หน้าตาดี รูปร่างสง่างาม แข็งแรง และที่สำคัญที่สุด เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ แล้วพระปารวตีก็ทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ท่านหลับตา แผ่พลังความรักของแม่ออกไป แล้วกระซิบว่า ลูกเอ๋ย แม่ขอให้เจ้ามีชีวิต มีจิตใจ และเป็นลูกชายคนแรกของแม่เถอะ แล้วแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น หุ่นดินเริ่มอุ่นขึ้น หายใจขึ้น และลืมตาขึ้น เด็กชายคนแรกของพระปารวตีเกิดขึ้นแล้ว เขามีดวงตาสดใส ผิวพรรณทองอร่าม และรอยยิ้มบริสุทธิ์ที่ทำให้ใจของแม่เต็มไปด้วยความสุข แม่ครับ คำแรกที่เขาพูด เสียงใสๆของเด็ก พระปารวตีอุ้มลูกไว้ในอ้อมกอด น้ำตาแห่งความสุขไหลริน นี่คือลูกที่ท่านปรารถนามานาน ลูกที่เกิดจากความรักและพลังแห่งการสร้างสรรค์
แต่แล้วความสุขนั้นก็มาพร้อมกับความกังวล พระปารวตีมองลูกชายน้อยของท่าน แล้วใจก็เริ่มคิด ว่าลูกคนนี้เกิดมาจากดินเหนียว ไม่ใช่จากการมีครอบครัวปกติ เมื่อพระศิวะกลับมาท่านจะคิดอย่างไร คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เมื่อได้สิ่งที่ปรารถนามานาน แต่กลับกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ ลูกเอ๋ย พระปารวตีกอด Ganesha ไว้แน่น บางทีแม่ควรซ่อนเจ้าไว้ก่อน รอให้พ่อของเจ้าเข้าใจก่อน Ganesha ยังเป็นเด็กน้อย เขาไม่เข้าใจความซับซ้อนของผู้ใหญ่ ทำไมต้องซ่อนผมครับแม่ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ลูก เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่โลกนี้มันซับซ้อน นี่คือช่วงเวลาแห่งความลังเล ช่วงที่ใจคนเราแกว่งไปมาระหว่างความกล้าและความกลัว ระหว่างความต้องการและความปลอดภัย พระปารวตีใช้เวลาหลายวันในการคิด บางวันก็อยากให้ Ganesha ออกไปเล่นข้างนอก บางวันก็กลัวว่าใครจะเห็นแล้วซักถาม แต่ลูกชายน้อยของท่านโตขึ้นทุกวัน เขาขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์และมีใจรักแม่มาก
แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่พระปารวตีไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขณะที่ท่านกำลังนั่งมอง Ganesha เล่นอยู่ในสวน เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นในใจ นั่นคือเสียงของพระ พรหม เทพเจ้าผู้สร้างสรรค์ ผู้ที่เป็นเหมือนปู่ของเทพเจ้าทั้งปวง ปารวตี เสียงนั้นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยปัญญา เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องลูกชายของเจ้า พระพรหมท่าน พระปารวตีประหลาดใจ ท่านรู้เรื่อง Ganesha หรือ ข้ารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาล ลูกชายของเจ้าไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ คำพูดนี้ทำให้พระปารวตีรู้สึกสบายใจขึ้น แต่พระศิวะจะคิดอย่างไร พระศิวะจะต้องเรียนรู้บทเรียนสำคัญผ่าน Ganesha และ Ganesha จะต้องเรียนรู้บทเรียนสำคัญผ่านศิวะ พระปารวตียังไม่เข้าใจ หมายความว่าอย่างไร ลูกของเจ้าจะต้องผ่านการทดสอบที่ยาก แต่การทดสอบนั้นจะทำให้เขากลายเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เจ้าต้องให้เขาทำหน้าที่ของเขา อย่าขัดขวาง การทดสอบ หน้าที่ พระปารวตีกังวล ใช่ ให้เขาเป็นผู้พิทักษ์ ให้เขาปกป้องสิ่งที่สำคัญ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายก็ตาม พระปารวตีเงียบไปชั่วขณะ แล้วก็เข้าใจ บางครั้งการรักลูกไม่ใช่การปกป้องจากทุกอย่าง แต่เป็นการให้โอกาสเขาเติบโต ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไม่ขัดขวางโชคชะตาของลูก พระปารวตีลงจากห้องพระมาและไปหาลูกน้อย พระปารวตีบอก Ganesha ว่า ต่อไปนี้เขาจะเป็นผู้พิทักษ์พระมหาวิมานของศิวะ นับตั้งแต่นั้นมา Ganesha ก็ทำหน้าที่ของเขาด้วยความตั้งใจ ปกป้องพระมหาวิมานไม่ให้มีผู้ใดเข้ามารบกวน
หลังจากได้รับคำแนะนำจากพระ พรหม พระปารวตีก็รู้ว่าถึงเวลาแล้ว เวลาที่จะให้ Ganesha ก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ ลูกเอ๋ย พระปารวตีพูดอย่างอ่อนโยน แม่ต้องไปอาบน้ำเพื่อทำพิธีกรรม เจ้าช่วยเฝ้าประตูให้แม่ได้ไหม อย่าให้ใครเข้ามาในห้องนี้เด็ดขาด สำหรับเด็กธรรมดา นี่อาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับ Ganesha นี่คือภารกิจแรกของชีวิต ภารกิจที่แม่ไว้วางใจให้ ครับแม่ ผมจะเฝ้าให้ดี ไม่มีใครเข้ามาได้แน่นอน
นี่คือจุดข้ามธรณีของเขา จุดที่เขาก้าวจากการเป็นเด็กธรรมดาที่อยู่ในอ้อมแขนแม่ ไปสู่การเป็นผู้พิทักษ์ที่มีหน้าที่ Ganesha ยืนเฝ้าประตู หน้าตาเคร่งขรึม มือทั้งสองข้างกางกัน เหมือนทหารเฝ้ายามที่สำคัญที่สุดในโลก ขณะที่ Ganesha ยืนเฝ้าประตู สิ่งต่างๆมากมาย เริ่มทดสอบความมุ่งมั่นของเขา เสียงนกร้องไพเราะจากสวน เสียงน้ำไหล แสงแดดอบอุ่นที่ส่องผ่านหน้าต่าง สำหรับเด็กคนหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการล่อลวงให้ไขว้เขว ให้ละทิ้งหน้าที่ อยากไปเล่นน้ำจัง ใจเด็กคิด แต่แล้วเขาก็นึกถึงใบหน้าของแม่ นึกถึงความไว้วางใจ นึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้ ไม่ได้ ผมสัญญากับแม่แล้ว เวลาผ่านไป เขายืนอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมง ไม่เคลื่อนไหว ไม่ย่อท้อ บางครั้งมีผีเสื้อบินมา บางครั้งมีกิ่งไม้โคลงเคลง แต่เขาไม่หันไปดู นี่คือการทดสอบครั้งแรก การทดสอบความอดทน ความมุ่งมั่น และความจงรักภักดี และเขาผ่านการทดสอบนี้ได้อย่างงดงาม แล้วเสียงที่เปลี่ยนทุกอย่างก็เริ่มดังขึ้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางไกล เสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจและความน่าเกรงขาม ขณะนั้น Ganesha คิดว่าอาจจะเป็นแขกที่มาเยี่ยม หรือเทวทูตที่มาส่งข่าวสาร แต่เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงของคนที่มาเยี่ยม มันเป็นเสียงของคนที่กำลังกลับบ้าน เสียงนั้นมาถึงระเบียงของบ้าน มาถึงห้องโถง และกำลังเดินตรงมาที่ประตูห้องนี้ Ganesha รู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ รู้สึกถึงความน่าเกรงขาม แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะใครจะมา ผมก็จะไม่ให้เข้าไป เขารู้ว่าสิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เขายังไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน เสียงฝีเท้าหยุด Ganesha เงยหน้ามองขึ้น แล้วเอ่ยปาก
หยุด เสียงเด็กดังขึ้น ท่านเป็นใคร ห้ามเข้าไปในห้องนี้ พระศิวะตกใจ เด็กคนนี้คือใคร ทำไมเขาถึงอยู่ในบ้าน และทำไมเขาถึงกล้าสั่งห้ามเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เด็กน้อย เจ้ารู้ไหมว่าข้าคือใคร Ganesha ยืนตัวตรง ไม่หวั่นไหว
ไม่รู้ครับ และไม่สนใจด้วย แม่สั่งให้ผมเฝ้าประตู ไม่ให้ใครเข้าไป ก็คือไม่ให้ใครเข้าไป ในใจของเด็กน้อย มีแค่คำสั่งของแม่ มีแค่ความจงรักภักดี ไม่มีความกลัวใครเลย สถานการณ์นี้มันเหมือนกับเมื่อความดีงาม พบกับความดีงาม แต่ไม่เข้าใจกัน พระศิวะรู้สึกโกรธ ไม่ใช่เพราะโมโหร้าย แต่เพราะไม่เข้าใจ ในบ้านของเรามีเด็กคนนี้มาจากไหน Ganesha ยืนยันในหน้าที่ ผมจะไม่ให้ท่านเข้าไป ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ความขัดแย้งใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งที่เกิดจากความเข้าใจผิด ไม่ใช่จากความชั่วร้าย การต่อสู้เริ่มขึ้น แต่นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว นี่คือการต่อสู้ระหว่างความจงรักภักดีกับอำนาจ ระหว่างหน้าที่กับสิทธิ์ ระหว่างใจที่บริสุทธิ์กับพลังที่ยิ่งใหญ่ Ganesha ต่อสู้อย่างกล้าหาญ เขาใช้ทุกวิธีที่เด็กชายคนหนึ่งสามารถทำได้ เพื่อปกป้องคำสั่งของแม่ แต่ความจริงคือ เขาเป็นเพียงเด็กน้อยที่เกิดใหม่ ส่วนพระศิวะคือเทพเจ้าแห่งการทำลายที่มีพลังมหาศาล และแล้วเหตุการณ์ที่เศร้าที่สุดก็เกิดขึ้น ในความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ พระศิวะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ และ Ganesha สูญเสียหัวของเขาไป
ความเงียบ เมื่อพระปารวตีออกมาจากห้องอาบน้ำแล้วเห็นลูกชายคนแรก ลูกชายที่ท่านสร้างด้วยมือ ลูกชายที่ท่านให้ชีวิตกำลังนอนไม่มีชีวิตอยู่ตรงหน้า เสียงร้องไห้ของแม่ที่สูญเสียลูก มันเป็นเสียงที่โศกเศร้าที่สุดในจักรวาล ลูกของฉัน ลูกของฉัน พระศิวะเพิ่งรู้ตัวว่า เด็กคนนี้คือลูกชายของภรรยา เด็กที่เกิดจากความรักและความปรารถนา และในทันทีนั้น ท่านก็ได้รางวัลแห่งความตระหนักรู้ การเข้าใจความผิดพลาดของตัวเอง ข้าทำอะไรลงไป
พระศิวะรู้ว่าท่านต้องแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องนำลูกชายกลับมา ต้องทำให้น้ำตาของพระปารวตีหยุดไหล ข้าจะนำเขากลับมา พระศิวะกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ข้าต้องการหัวใหม่ให้เขา พระศิวะเรียกคณะเทวทูตมา ให้ออกไปหาหัวของสัตว์ตัวแรกที่พบ โดยตัวของมันต้องหันหัวไปทางทิศเหนือ ทำไมทิศเหนือ เทวทูตถาม เพราะในความเชื่อฮินดู ทิศเหนือเป็นทิศแห่งความรู้ ความเจริญ และความศักดิ์สิทธิ์ หลังจากคุยกันเสร็จ เทวทูตจึงออกเดินทางไป
เทวทูตกลับมาพร้อมกับหัวช้าง สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้ ความจำ ความอดทน และความเพียรพยายาม
พระศิวะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์วางหัวใหม่ให้ Ganesha และ ลูกเอ๋ย ตื่นขึ้นเถิด Ganesha ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่เหมือนเดิม เขามีหัวช้าง มีงวงยาว มีหูใหญ่ มีดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้ความเข้าใจ แม่ครับ ผมเป็นอะไรหรือเปล่า พระปารวตีตีกอดลูกไว้แน่น ไม่มีอะไรลูก เจ้าสมบูรณ์แบบแล้ว เจ้าพิเศษแล้ว การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เพียงภายนอกเท่านั้น จิตใจของ Ganesha ก็เปลี่ยนไปด้วย เขาเริ่มเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ลึกซึ้งขึ้น เขารู้ว่าทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นถึงเกิดขึ้น เขาเข้าใจความหมายของการให้อภัย พ่อครับ Ganesha หันไปหาพระศิวะ ผมไม่โกรธพ่อ ผมเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุผลของมัน พระศิวะประหลาดใจ เด็กชายคนนี้มีใจกว้างและมีปัญญาเหนือวัย ลูกเอ๋ย เจ้าจะเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจะเป็นผู้กำจัดอุปสรรคให้กับใครก็ตามที่ขอร้อง เรื่องราวของ Ganesha สอนเราว่า อุปสรรคไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู การสูญเสียบางครั้งนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า และการให้อภัยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไร พระพิฆเนศยังคงเป็นเทพเจ้าที่คอยช่วยเหลือผู้คนจากอุปสรรคทั้งปวง ขอบคุณที่ติดตามกับจักรวาลฮินดู พบกันในตอนต่อไปกับจักรวาลฮินดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ